สวัสดีครับพี่น้อง ช่องเกษตรทฤษฎีใหม่วุฒิชัยฟาร์มพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับพี่น้องหัวค่ำหัวแลงอยู่ในสวนพุทราสามรสพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งหลังจากตัดทำสาวไปแล้วประมาณ 40 กว่าวันพี่น้อง ตัดทำสาวไปวันที่ 19 มกราพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 6 วันที่ 5 มีนาพี่น้อง มื้อนี้ประมาณนี้เนาะ ประมาณ 40 กว่าวันพี่น้องเอ้ย หลังจากตัดทำสาวไปแล้ว พุทราก็เริ่มแตกหน่อแตกแหนงขึ้นมาหลากหลายเอาอยู่พี่น้อง บางต้นก็แตกถึงเจ็ดแปดแหนงพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนคัดเลือกพี่น้อง แต่กะมื้อนี้กะสิมาเว้าคร่าวๆพี่น้อง การเลือกเอาไว้แขนงรูปตัววีพี่น้องเอ้ย อย่างที่พี่น้องเห็นต้นนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ลักษณะที่ได้คือซ้ายกับขวาคล้ายๆกับตัววีภาษาอังกฤษเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับที่ถามกันเข้ามาเพื่อในอนาคตพี่น้องเอ้ย กิ่งพันธุ์จะบ่ได้ทับถมหรือว่าปกคลุมหนาเกินไป ถ้าไว้ถึงสามสี่กิ่งขึ้นไปกะบ่เหมาะพี่น้องเอ้ย สำหรับพุทราอายุ ตอนนี้อายุประมาณ 1 ปีกับอีก 1 เดือนพี่น้อง ตอนนี้ตัดทำสาวตั้งแต่ตอนอายุประมาณ 11 เดือนพี่น้อง ประมาณ ผมตัดทำสาวประมาณ 11 12 เดือนนี่ล่ะ เกือบครบปี ตอนนี้อายุพุทรา 1 ปี 1 ปี 1 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ ลักษณะเหง้ากอของเพิ่นกะยังบ่ส่ำแขนซ้ำ ลางต้นกะส่ำแขนของคนเฮานี่ล่ะพี่น้อง หลังจากตัดไปแล้ว เพิ่นก็ได้แตกขึ้นมาหลายหน่อหลายแหนง เฮาก็ได้ไว้แค่สองแหนงเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพุทราย่างเข้าปีที่ 2 นี่ เฮาสิบ่ไว้หลาย บางคนก็ไว้สาม เอาไว้สี่ ก็แล้วแต่ต้นตอของเพิ่นพี่น้องเอ้ย บางคนก็หลายปีแล้วเนาะ บางคนก็ปลูกไป 3-4 ปี ต้นตอก็ใหญ่เท่าขาแล้วพี่น้อง แต่ว่าอย่างที่พี่น้องเห็นพี่น้อง ไอ้ต้นตอของเฮาก็ค่อนข้างบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย ก็เลยเอาไว้กิ่งแค่สองกิ่งพี่น้อง เป็นกิ่งที่ไว้ซ้ายกับขวาพี่น้อง พุทราของเฮาปลูกในระยะเนาะ ในระยะ 3 คูณ 7 เมตรพี่น้อง เพราะว่าบริเวณกลางน่ะเป็นร่องน้ำเด้อพี่น้องเด้อ บริเวณกลางเลยบ่สามารถปลูก 3 คูณ 4 หรือ 4 คูณ 5 คือพี่น้องได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าพื้นที่ตัวนี้เป็นพื้นที่เคยทำไร่ไถนามาก่อน ก็ได้มีการยกระดับเป็นคันคู เป็นคันคูขึ้นมาเพื่อจะได้ปลูกได้ฝังเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยค่อนข้างที่จะปลูกในระยะที่ห่าง ทั้งนั้นทั้งนี้ก็แล้วแต่บางสวน แล้วก็ความเหมาะสมของสวนของไผของมันพี่น้องเอ้ย ลักษณะที่แตกขึ้นมาแล้วเฮาก็เริ่มให้ปุ๋ยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมาเบิ่งลักษณะการให้ปุ๋ยของเฮา เฮาจะให้ปุ๋ยในระยะระหว่างกลางระหว่างต้นพี่น้อง จากต้นนี้พี่น้องเอ้ย มาหาอีกต้นนี้ 3 เมตรพี่น้อง เฮาจะมาขุดหลุมพี่น้อง ตรงนี้เป็นขุดหลุมลงไปลึกประมาณ ถ้าเอาตลับเมตรมาวัดหรือว่านั่นก็ประมาณเนาะพี่น้อง ประมาณ 1 ศอกพี่น้อง 1 ศอกกว่า บ่ลึกปานใดพี่น้อง เฮากะใส่ฝุ่นคอกปุ๋ยคอกลงไป 2 คุพี่น้องเอ้ย เพื่อจะเวลาฝนตกชะล้างก็ให้เพิ่นได้กินฝุ่นกินปุ๋ยอยู่ในหลุมของเพิ่น เวลาให้บ่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีสูตรต่างๆ เวลาเฮาให้เฮาก็ให้อยู่ในหลุมนี้พี่น้อง สวนของเฮามีการยกระดับแบบนี้จะต่างกับสวนของพี่น้องเด้อ เพราะว่าหนึ่งพี่น้องเอ้ย การยกระดับคันคูร่องแบบซี้ ถ้าให้ปุ๋ยหว่านไปเลย บ่ว่าสิเป็นปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์พี่น้อง น้ำของปุ๋ยนั่นจะชะล้างลงคลองพี่น้องเอ้ย การให้ปุ๋ยของเฮาเลยต่างจากสวนอื่นพี่น้อง บางคนก็ว่าเป็นหยังคือขุดหลุม บางคนก็บอกว่า ผู้ลางคนก็บอกว่าบ่ขุดก็ได้ แล้วแต่สวนของไผของมัน แล้วแต่ความถนัดของไผของมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือความเป็นไปของสวนของเฮาว่าเฮาต้องทำแบบนี้นะ ถึงจะตอบโจทย์ เพราะว่าเวลาให้ฝุ่นให้ปุ๋ยมันไหลลงสระพี่น้อง ส่วนของพี่น้องก็หว่านไปก็แล้วแต่พี่น้อง สำหรับ FC ผู้ติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ในหลุมนี่ก็จะมีส่วนประกอบอีกตัวหนึ่งคือปูนขาวโดโลไมต์เด้อพี่น้องเด้อ ปูนขาวนี่มีส่วนผสมของแคลเซียมพี่น้อง อยู่ในนี่ ผมใส่แคลเซียมลงไปประมาณถ้วยหน่อยหนึ่งพี่น้อง อยู่ในหลุมนี่ เป็นแคลเซียมปูนขาวพี่น้อง เพื่อหยังพี่น้อง เพื่อหนึ่ง เพื่อกำจัดเชื้อราที่ปนมากับปุ๋ยคอกพี่น้อง ปุ๋ยคอกนี่บางเทื่อก็มีเชื้อราเนาะพี่น้องเนาะ อย่างที่พี่น้องฮู้ มีการฆ่าเชื้อราแล้วก็กลายเป็นบำรุงดินอยู่ในตัว เฮ็ดให้ปุ๋ยโตนี้หั้นร่วนซุยพี่น้องเอ้ย รวมทั้งเนาะ พืชก็สามารถดูดซับธาตุแคลเซียม โบรอน แคลเซียมอยู่นำปูนขาวนี่ได้เหมือนกันพี่น้อง บ่เป็นอันตรายพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นสูตรของสวนของเฮา สำหรับเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องทักทายกันเข้ามาได้พี่น้องเอ้ย หัวค่ำหัวแลง มื้อนี้แดดตะเว็นลง ตะเว็นตกแล้วพี่น้อง ประมาณ 40 มื้อผ่านไปพี่น้องเอ้ย ลักษณะกอกะบางต้นก็สูงประมาณเมตร 30 เมตร 40 บางต้นก็สูงประมาณ 1 เมตรพี่น้อง ก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของแต่ละต้นเนาะ อย่างต้นนี้พี่น้องเอ้ย ต้นนี้สูงประมาณ เพียงปากเพียงหน้าผากของผู้ถ่ายทำเลยพี่น้องประมาณเมตร 50ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ต้นนี้เพราะว่าเพิ่นมีความสมบูรณ์เนาะ ลักษณะดินของการปลูกพุทราก็ง่ายๆพี่น้องดินตัวนี้เป็นดินดานเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องดูสภาพดินบางคนทักถามกันเข้ามาว่าดินข่อยนี่เป็นดินลูกรังดินดานดินก้นบ่อก้นสระมันสิปลูกงามบ่ พุทราเป็นพืชที่ หากินง่ายๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่าในต้นพุทราพันธุ์ดีต้นนี้พี่น้อง อยู่ ตรงรากของเขานะพี่น้องเป็นต้นตอปา ตอปานี่จะหากินง่ายเด้อพี่น้องเด้อ ลักษณะของใบพี่น้องเอ้ยเบิ่งใบ มีความสมบูรณ์มากพี่น้องเขียวเข้มบ่ได้ใช้เอฟเฟกต์ดิพี่น้องเอ้ย เขียวเข้มพี่น้องอย่างสิใบใหญ่พี่น้องดูลักษณะใส่เทียบใส่ฝ่ามือพี่น้องเอ้ย อันนี้คือความสมบูรณ์ ตอนนี้เฮาบ่ได้ให้ ยาให้หยังเลยพี่น้องบ่ได้ฉีดยงฉีดยาหยังพี่น้องเพราะว่าบ่ได้มีแมลงบ่ได้มีหนอนพี่น้อง พวกตอนนี้อยู่ในช่วงหน้าแล้งอยู่พี่น้องเอ้ย อีกอย่างหนึ่งพี่น้องเคยพี่น้องถามเข้ามาว่าการให้ฝุ่นให้ปุ๋ยแบบขุดหลุมนี่ ในมุมมองของสวนของเฮาอีกหนึ่งพี่น้อง พุทราไม่ค่อยหากินอยู่ตามพื้นดินปานใดพี่น้องพุทรานี่ เท่าที่สังเกตและเท่าที่ขุดลงไปนี่พี่น้อง รากพุทรานี่อยู่ลึกเด้อพี่น้องเนาะสิต่างกันกับฝรั่งกิมจูเด้ พุทรานี่รากบางต้นนี่ขุดลงไปนี่เป็นศอก ค่อยเจอพี่น้อง นั่นก็แสดงว่ารากพุทรานี่ ค่อนข้างหากินอยู่ลึกลงไปจักหน่อยพี่น้อง ถ้าใส่อยู่ผิวดินนี่ก็ดี คือกันล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็คือความเหมาะสมของแต่ละสวน ชมกันเพลินๆพี่น้องเอ้ยทักทายกันเข้ามาสำหรับหมู่พวกเนาะ ที่ คนที่รักในการเกษตรในการทำพุทราพี่น้อง เทคนิคของสวนของไผ มีมาแชร์มาแบ่งปันพี่น้องเอ้ย ทั้งนี้ทั้งนั้นทางสวนของเฮาก็ มี ต้นพันธุ์พุทราจำหน่ายพี่น้องเอ้ยจากสวน สายพันธุ์แท้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่สนจิตสนใจพี่น้อง ก็ติดต่อทักถามกันเข้ามาได้พี่น้องเอ้ยบ่ว่าจะเป็น พุทราสามรสแสงทองพี่น้อง กระทงเล็กกระทงใหญ่ รวมถึงไปตระกูลจัมโบ้ลูกใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ แดงอินเดีย รวมไปถึง นมสดพี่น้องเอ้ยแล้วก็ตระกูล น้ำอ้อยเบอร์12เบอร์13ของหิมะขาว ทางเฮาก็ จัดจำหน่ายสำหรับพี่น้องท่านใดที่ สนจิตสนใจก็ทักทายกันเข้ามาที่เบอร์โทร 098 เอาขออภัยด้วยพี่น้อง 0988676958 พี่น้องเอ้ย 0988676958 สามารถทักทายกันเข้ามา ซื้อ 5 ต้น 10 ต้น หรือว่าซื้อไปปลูกเป็นสวนเป็นฟาร์ม ทางเฮากะมีจัดจำหน่ายจัดส่งให้พี่น้อง ทั้งนั้นทั้งนี้การทำพุทราของสวนของเฮากะมีประสบการณ์เล็กน้อย กะบ่หลายปานใด กะมีการเรียนรู้ ผู้ใดมีความรู้ที่มากมายเนาะพี่น้องเนาะ กะทักทายกันเข้ามา หรือว่าแชร์แล้วก็แบ่งปันความรู้กันได้ แล้วก็ทางสวนของเฮากะพร้อมที่สิแบ่งปันความรู้เล็กน้อยที่เฮาพอจะมีบ้างให้เพื่อนๆ บ่ว่าจะเป็น FC หรือว่าบ่แม่น FC บ่ว่าสิเป็นลูกค้าสวนของเฮา หรือว่าเป็นลูกค้าของสวนอื่น ก็สามารถพูดคุยทักทายผ่านเบอร์ที่เฮาได้แจ้งไปได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าไปซื้อทางสวนเฮาก็ต้องรับผิดชอบต่อสวนเฮาพี่น้องเอ้ย ซื้อมาแต่ทางอื่นก็สามารถโทรมาเล่น โทรมาปรึกษา เอ้ย สวนน้องเป็นจั่งใด สวนเฮาเป็นจั่งซี้ปีนี้ ก็สามารถพูดคุยกันได้ พุทราของเฮากะ เฮาปลูกพุทราสามรสยืนหนึ่งไว้พี่น้องเอ้ย ในเนื้อที่ 1 ไร่ 1 ปีที่ผ่านมากะโอเคเลยพี่น้อง ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ตอนแรกว่าสิเว้านำพี่น้องจัก 4-5 นาทีพี่น้อง เกิน 10 นาทีไปแล้ว คลิปหน้าพบพ้อกับพี่น้องอยู่มุมอยู่แจใดพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็เป็นฝรั่งกิมจูเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาพี่น้องไปเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้ฝากจบไว้ที่สวนพุทราสามรสแสงทองพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ